สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะหวานๆก็จะมาทำเมนูน้ำแดงบ๊วยปั่นค่ะ ซึ่งก็เป็นเมนูที่ทำง่ายๆ ส่วนผสมมีแค่ 2-3 อย่าง และวันนี้จะทำทั้งสูตรแก้ว 16 ออนซ์ แล้วก็ 22 ออนซ์ และก่อนที่จะไปดูวิธีการทำ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดเมนูใหม่ๆของเราค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ก็จะเริ่มทำจากแก้ว 16 ออนซ์ก่อนแล้วกันนะคะ อันดับแรกก็นำบ๊วยดองมาเลยค่ะ วันนี้จะใช้เป็นบ๊วยดองของยี่ห้อนี้นะคะ ใครจะใช้บ๊วยดองยี่ห้ออื่นก็ได้แล้วแต่ตามชอบได้เลยค่ะ สำหรับแก้ว 16 ออนซ์ก็จะใช้ลูกบ๊วยดองอยู่ที่ประมาณ 2-3 ลูกค่ะ แต่วันนี้เราจะขอใส่สัก 3 ลูกแล้วกันนะคะ เพราะว่าไอตัวกระปุกเนี้ยลูกบ๊วยค่อนข้างที่จะเล็กค่ะ เราก็เลยจะใส่ไปสัก 3 ลูกนะคะ หรือใครจะใส่ตามชอบก็ได้แล้วแต่ได้เลยนะ จากนั้นก็ใช้ช้อนมาบี้ๆเขาหน่อยค่ะ เพื่อที่จะเอาเม็ดเขาออกค่ะ เราจะเอาเม็ดเขาออกทิ้งนะคะ เพราะว่าเราจะนำไปปั่นค่ะ นี่ค่ะ พอเสร็จแล้วเดี๋ยวจะขอใส่น้ำบ๊วยลงไปสักนิดหน่อยนะคะ ประมาณ 1 ช้อนชาประมาณนี้ค่ะ ถ้าใครที่ไม่ชอบเค็มนะคะ ก็ไม่ต้องใส่นะคะ เพราะว่าตัวเนื้อบ๊วยเขาก็มีความเค็มอยู่แล้ว น้ำบ๊วยเขาก็เค็มมากเลยค่ะ ถ้าใส่ลงไปเยอะก็อาจจะเค็มได้ ใครไม่ชอบเค็มไม่ต้องใส่ค่ะ จากนั้นก็จะใส่น้ำแดงค่ะ ซึ่งจะใช้เป็นน้ำหวานกลิ่นสลัดตาเฮลซ์บลูบอยค่ะ ก็จะใส่ไปที่ 70 ml สำหรับแก้ว 16 ออนซ์นะคะใครที่ชอบหวานมากหวานน้อยก็ปรับลดเพิ่มได้นะคะ ตามชอบได้เลย จากนั้นก็จะตามด้วยน้ำเปล่าค่ะ ซึ่งจะใส่น้ำเปล่าไปที่ 70 ml ใครที่อยากใส่โซดาเพื่อความซ่านะคะ ก็สามารถเปลี่ยนจากน้ำเปล่าเป็นน้ำโซดาได้ค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันสักหน่อยนะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ส่วนผสมมีแค่ 3 อย่างแค่นี้ จากนั้นก็เตรียมไปปั่นได้เลย แต่ว่าเดี๋ยวเราจะขอพักเขาไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะไปทำส่วนผสมของแก้ว 22 ออนซ์ต่อกันเลย เดี๋ยวค่อยมาปั่นพร้อมกันทีเดียวนะคะ ต่อไปเรามาทำแก้ว 22 ออนซ์ต่อกันเลยค่ะ ซึ่งแก้ว 22 ออนซ์นะคะ เราก็จะใช้ลูกบ๊วยดองอยู่ที่ประมาณ 4-5 ลูกนะคะ เดี๋ยววันนี้จะขอใส่ไปสักประมาณ 5 ลูกแล้วกันค่ะ เพราะว่าตัวลูกบ๊วยเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเล็กนะคะ อันนี้ก็ใส่ตามชอบได้เลยนะ จากนั้นก็เหมือนเดิมเลยค่ะ ใช้ช้อนมาบี้ๆเอาเม็ดเขาออกหน่อยนะคะ นี่เลยค่ะ ออกให้หมดทุกเม็ดเลยนะคะ นี่ค่ะ จากนั้นจะขอเติมน้ำบ๊วยลงไปนิดหน่อยค่ะ อันนี้ก็แล้วแต่ชอบได้เลยนะ อย่าใส่เยอะระวังเค็มนะคะ ต่อไปก็จะใส่น้ำแดงเฮลซ์บลูบอยเลยค่ะ ซึ่งแก้ว 22 ออนซ์เนี่ยนะคะ ก็จะใช้น้ำแดงเฮลซ์บลูบอยอยู่ที่ 100 ml ค่ะ ความหวานปรับได้ตามชอบเหมือนเดิมเลยค่ะ ใครชอบหวานมากหวานน้อยก็ปรับลดเพิ่มได้นะ ตามด้วยน้ำเปล่า 80 ml แล้วก็คนให้เข้ากันสักหน่อยค่ะ เสร็จแล้วก็เตรียมไปปั่นได้เลยค่ะ และนี่ก็เป็นน้ำแดงบ๊วยที่เราผสมไว้นะคะ ที่จะนำไปปั่นทั้งแก้ว 16 ออนซ์แล้วก็ 22 ออนซ์ค่ะ เดี๋ยวจะเตรียมปั่นได้เลยค่ะ จะปั่นจากแก้ว 16 ออนซ์ก่อนแล้วกันนะคะ เตรียมโถปั่นเลยค่ะ จากนั้นก็จะใส่น้ำแข็งแก้ว 16 ออนซ์ลงไปในโถปั่นค่ะ ก็จะตักเต็มๆแก้วแบบนี้นะคะ แล้วก็จะตักเพิ่มไปอีกประมาณนี้ค่ะ เกือบๆครึ่งแก้วนะคะ จากนั้นก็จะตามด้วยน้ำแดงบ๊วยที่เราผสมไว้ เทใส่ลงไปในโถปั่นเลยค่ะ แล้วก็นำไปปั่นได้เลย พอปั่นเสร็จแล้วนะคะ ก็เตรียมเทใส่แก้วได้เลย เตรียมแก้ว 16 ออนซ์ค่ะ จากนั้นก็เทน้ำแดงบ๊วยที่เราปั่นไว้นะคะ ใส่แก้วได้เลย เสร็จแล้วเดี๋ยวจะขอตกแต่งด้วยเนื้อบ๊วยดองสักหน่อยนะคะ อันนี้เป็นเนื้อบ๊วยดอง1ลูกที่เอาเม็ดเขาออกเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ใช้ช้อนยีๆให้เขาเนื้อเป็นอย่างนี้ค่ะ เวลาเราใช้หลอดดูดนะคะ ก็จะได้ติดเนื้อบ๊วยขึ้นมาด้วยค่ะ หรือใครจะตกแต่งเป็นลูกก็ได้นะคะ ใช้1ลูกก็ได้ค่ะ หรือใครจะไม่ทำแบบนี้ก็ได้ ก็แล้วแต่ได้เลยนะ อันนี้เราไม่ได้บังคับว่าจะต้องทำนะคะ จากนั้นก็ปิดฝาพร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับแก้ว 16 ออนซ์ เดี๋ยวเราไปปั่นแก้ว 22 ออนซ์ต่อกันเลยค่ะ เตรียมโถปั่นมาเลยค่ะ อันนี้ขอใช้โถปั่นเดิมนะคะ ที่เราปั่นแก้ว 16 ออนซ์ไปเมื่อกี้ค่ะ จากนั้นก็เติมน้ำแข็งแก้ว 22 ออนซ์ลงไปในโถปั่นเลย ใส่ให้เต็มแก้วแบบนี้นะคะ แล้วก็จะเติมไปอีกเกือบๆครึ่งแก้วประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำแดงบ๊วยที่เราผสมไว้นะคะ ใส่ลงไปในโถปั่นเลย จากนั้นก็นำไปปั่นเลยค่ะ ปั่นเสร็จแล้วก็เตรียมเทใส่แก้วได้เลย เตรียมแก้ว 22 ออนซ์ จากนั้นก็เทน้ำแดงบ๊วยที่เราปั่นไว้นะคะ เทใส่แก้วได้เลย เสร็จแล้วขอตกแต่งด้วยเนื้อบ๊วยด้านบนสักหน่อยนะคะ นี่เลยค่ะ จากนั้นก็ปิดฝาพร้อมเสิร์ฟให้เรียบร้อยค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูน้ำแดงบ๊วยปั่นค่ะ อันนี้แก้ว 22 ออนซ์ แล้วก็อันนี้เป็นแก้ว 16 ออนซ์ที่เราปั่นไว้ก่อนหน้านี้นะคะ อันนี้ก็เริ่มจะละลายแล้วค่ะ เป็นเมนูที่ทำง่ายส่วนผสมไม่เยอะ แถมยังอร่อยด้วยนะคะ กลิ่นหอมหวานของน้ำแดงเฮลซ์บลูบอย หอมบ๊วย เปรี้ยวเค็มนิดหน่อยผสมผสานลงตัวอร่อยกลมกล่อมเลยทีเดียวค่ะ หรือถ้าใครชอบเปรี้ยวๆนะคะ ก็สามารถเติมน้ำมะนาวลงไปอีกได้ค่ะ อันนี้ก็แล้วแต่ชอบได้เลยนะ ลองไปทำกันดูค่ะ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยค่ะ เพื่อที่จะไม่พลาดเมนูใหม่ๆของเรานะคะ เจอกันใหม่เมนูหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ